สวัสดีค่ะ Happy Healthy Homey นะคะ วันนี้เรามาทำส้มตำกินกันแบบนัวๆ แต่ว่า Healthy นะคะทุกคน แล้วก็จะมีเครื่องเคียงกรุบกรอบด้วยค่ะ ส้มตำเป็นอาหารที่เราคุ้นเคยนะคะ วันนี้เรามาทำอีกสูตรหนึ่งกันนะคะทุกคน ก็จะมีมะละกอดิบมะเขือเทศนะคะ นำมะละกอดิบมาล้างให้สะอาดนะคะ มะเขือเทศก็ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ปอกเปลือกมะละกอจะสับหรือขูดก็ได้นะคะ ตามที่ชอบเลยนะคะ พอดีมะละกออันนี้มันลูกใหญ่เกินไปนะคะทุกคน เราก็นำมาขูดนะคะ เพราะว่าสับไม่ค่อยสะดวกมันลูกโตมาก แล้วก็ปอกเปลือกเพียงครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเราจะเก็บไว้ค่ะ มันจะได้แบบประมาณว่าคงความสดใหม่อะไรประมาณนี้เนาะ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ มะละกอที่ต่างประเทศเนี่ยหาแบบดิบกรอบยากนะคะทุกคน ส่วนมากเจอเปลือกเขียวก็จริง แต่ว่าน้องก็จะแบบว่าสุกแล้วก็ห่ามไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มาหั่นเตรียมรอไว้เลยนะคะ พริกประมาณ สี่ห้า เม็ดค่ะ เผ็ดตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป โขลกตามปกติเลยเลยนะคะ <laughs> ใครไม่เคยทำส้มตำก็ลองดูนะคะ แล้วก็ทำสูตรนี้รับรองว่าอร่อย แล้วก็คลีน แล้วก็เฮลตี้ค่ะทุกคน ใส่ถั่วลิสงลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไปโขลก แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปโขลกตามนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศจะได้นิ่ม แล้วก็ เอ่อ ความ เอ่อ รสชาติของมะเขือเทศก็จะออกมาด้วยนะคะ ก็จะให้รสเปรี้ยวอมหวาน ใส่ Nutritional Yeast ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้คือซอสปรุงรส สอง ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นซอสผัดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แบบให้เข้ากันอย่างดีเลยนะคะ ความเปรี้ยวของเราใช้เป็นเลมอนนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่เส้นมะละกอของเราลงไปเลย ถ้าได้มะละกอดิบกรอบๆนะคะ ก็จะอร่อยกว่านี้ แต่ว่าแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบเหมือนกัน มันก็นิ่มๆดีนะคะ แล้วก็ตามคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน รสชาติที่ทำในวันนี้ก็จะเป็น แพลนต์เบส นะคะ ใช้ซอสถั่วแทน แล้วก็ใส่ Nutritional Yeast ลงไป มันจะได้ความนัวนะคะทุกคน มันจะแบบว่าเค็มๆนัวๆ แล้วก็แบบอร่อย บอกได้คำเดียวคืออร่อย <laughs> อยากให้ทุกคนได้ลองสูตรนี้นะคะ มันอร่อยละมุนมากเลย พักส้มตำไว้ก่อนนะคะ เรามาทำเครื่องเคียงกินกับส้มตำกันนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสผัดสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกไทยผงนะคะ อันนี้ เอาไม่ใช่กระเทียมผงค่ะ กระเทียมผง แล้วก็อันนี้คือ เอิ่ม ขิงผงนะคะ ใส่ลงไปเพื่อนๆจะใช้ขิงสด แล้วก็กระเทียมสดก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีงาขาว แล้วก็พาสเล่นะคะ เพิ่มสีสัน แล้วก็บีบเต้าหู้ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เวลากินส้มตำมันจะต้องมีเครื่องเคียงนะคะทุกคน ทุกคนชอบกินส้มตำกับอะไรคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะคะ จะได้เป็นไอเดียค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อันนี้คือแป้งอเนกประสงค์นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ทำให้เขาเคลือบ เคลือบผิวด้านนอกนะคะ เวลาไปทอดมันจะได้กรอบๆ แค่นี้เองนะคะ เรียบร้อยแล้ว ห้านาทีได้ แล้วก็ตั้งน้ำมันใส่ลงไปทอดนะคะ เวลาทอดใช้ตะเกียบคนๆๆนะคะ ทุกคน มันจะได้สุกทั่วถึง แล้วก็กรอบเหลืองสวยงามเนี่ยค่ะ คนๆแบบนี้ แค่นี้เองนะคะ ก็เรียบร้อย สีสันสวยงามมาก เราได้ทำส่วนผสมเต็มๆของ เอ่อ เต้าหู้ป๊อปนะคะ ทุกคน ไว้แล้วเพื่อนๆเลื่อนดูได้นะคะ แล้วก็นำเข้าเครื่องสะบัดน้ำมันนะคะ พอดีเราไม่มีนะคะ เราก็ใช้เครื่อง อันนี้มันเป็นเครื่องสะบัดสลัดเนาะ เราก็เอามาสะบัดน้ำมัน ถ้าเกิดใครมีเครื่องอบลมร้อนนะคะ ก็เอาเข้าไปอบไล่น้ำมันได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เต้าหู้ป๊อป กินกับส้มตำนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเป็นของว่างนะคะ แล้วก็ทำเป็นอาหารอะไรแบบนี้ แป๊บเดียวมันก็ได้กินของอร่อยแล้วอะ แล้วเต้าหู้ก็คือโปรตีนนะคะ โปรตีน แล้วก็ส่วนการทอดก็นำเข้าเตาอบได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะไม่ทอดเนาะ เพราะว่ามันมีน้ำมัน แต่บางทีมันอยากจะกินของทอดกรอบๆค่ะทุกคน มันก็จะต้องแบบว่านิดนึงนะคะ <laughs> ตักเสิร์ฟได้นะคะ ส้มตำของเราสีสันเป็นยังไงคะ สวยงามนัวน่าอร่อยไหม แล้วก็กินกับเครื่องเคียงเป็นเต้าหู้ป๊อปกรุบกรอบค่ะ ส้มตำสูตรนี้อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อยจริงๆค่ะ และเดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มตำยั่วๆกับไก่ เอ่อ กับเต้าหู้ป๊อปกรอบๆนะคะ มะละกอมีประโยชน์นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดเป็นมะละกอดิบก็ช่วยในการดับร้อนดับพิษไข้ในร่างกายนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆ แล้วก็ช่วยย่อยอาหารด้วย ส่วนมะละกอสุกก็จะมีวิตามินเอบำรุงผิวบำรุงสายตานะคะ ถ้าใครกำลังนึกเมนูอาหารอะไรไม่ออกก็อย่าลืมทำส้มตำสูตรนี้ดูนะคะ แล้วก็เต้าหู้ป๊อปกรุบกรอบค่ะ เข้ากันมากๆเลยค่ะทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ในการทำอาหารเมนูต่างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีคลิปอาหารต่างๆมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ